ครับ นี่เห็ดเยอะเลย <coughs> เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมมาถึงปุ๊บเนี่ย คือผมจะเดินสำรวจนะ ยิ่งหลังฝนตกเนี่ยผมยิ่งชอบนะครับ เพราะว่าผมจะเห็นทางน้ำเห็นอะไร เพราะว่าผมจะได้วางแผนถูก ว่าผมจะไปทำบ่อหรือทำอะไรตรงไหน อันนี้ก็คือเกิดจากการเดินสำรวจเหมือนกัน เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเราเดินมาปุ๊บเรามาเจอว่า ตรงนี้เป็นห้วยเดิมแล้วลึกมาก เพราะขอบเดิมห้วยอยู่ตรงนู้น ก็เลยจัดการใช้รถแมคโครมาปิดกั้นเลย ซึ่ง <coughs> ทำงานได้ผลนะครับ เพราะว่าได้น้ำเยอะมากเลย เนี่ย โอ้ย อยู่แค่เดินนี่เหนื่อยแล้วเนี่ย เดินมาเนี่ยเจออีกแล้วเนี่ย ขึ้นอีกแล้ว เห็ดจะขึ้นอย่างนี้ตลอดเลย อันนี้เป็นตอที่รถแมคโครเขางัดๆขึ้นมา นี่ อึ๊บ นี่ครับ เดินตอนเช้าๆเนี่ย ไม่ร้อนพอเดินได้ โห ไปสายหน่อยนี่จบเลย นี่ ออกเรื่อยๆนะครับ ตัวเห็ดตัวนี้กินไม่ได้นะ อันนี้อย่าไปเอา <coughs> โอ้โห นี่ให้ดู ตรงนี้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยครับ นี่ ดูดิ อันนี้คือตอเดียวเลยนะ เนี่ย โอ้โห เยอะจริงๆเลย ออกเต็มเลย ดู นี่ครับ คือเขาจะออกเงี้ย <coughs> ตามตอยางเก่าๆ ผุๆหน่อย นี่ อันนี้ตอยางปีหนึ่งอะ เริ่มออก ดูดิ ดูดอกนี้ อึ๊บ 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 โอ้โห นี่ครับ ใหญ่ไหม เต็มมือเลย นี่ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวมาเก็บใหม่ นี่ พวกเนี้ย เดี๋ยวออกอีก <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวมาดูดิว่าทางน้ำตรงเนี้ย ที่เรากั้นคันแล้วน้ำเขาไหลยังไง เซาะคันหรือเปล่า เดี๋ยวดูกัน โห นี่ถือว่าได้น้ำเยอะนะเนี่ย เกือบเต็มอะ ดูดิ <coughs> ความลึกตรงนี้นะ ตอนนี้นะ ถ้าคาดคะเนเนี่ย อยู่ประมาณ 10 เมตรได้ ก็ขึ้นมาตรงนี้อีก 5 เมตร เนี่ยถึงเบิร์มตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเนี่ย ถ้าล้นตรงนี้นะ ถ้าถึงตรงนี้ปุ๊บเราต้องทำตรงนี้ให้เขาล้น เพื่อเป็นสปริงเวย์ไม่งั้นคันเนี่ยพังแน่เลย นี่ขนาดแมคโครใหญ่เหยียบเลยนะดูดิ เพราะมันอัดน้ำกลัวจะไม่อยู่ฮะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวต้องวางท่อ เพราะเราดูจากทางน้ำที่เขาลง ต้องวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำนี่มาตรงนี้ด้วย ยังขุดไม่เสร็จ ฝนลงก่อน เดี๋ยวจะเดินลงดูข้างล่างว่า น้ำอ่ะมีซึมออกไหมตามคันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดู <coughs> คือต้องสำรวจให้ชัวร์ๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าพังไปเนี่ย ความสูงมันเยอะแล้วน้ำมันเยอะ เดี๋ยวสวนข้างๆเนี่ยเขาจะมีปัญหา เฮ้ยไม่ซึม ไม่ซึมไม่ซึม ถือว่าใช้ได้ อันนี้เป็นทางน้ำที่ลงมาจากทางนู้น ไม่ใช่ทางนี้ อ๋อ ไม่ซึมโอเค ไม่ซึมนะครับ กลัวซึมอย่างเดียว คือถ้าซึมเนี่ยยุ่งเลย หรือว่าถ้าน้ำจะไม่อยู่เนี่ยมันจะพังนะ เนี่ย โอ้ยมีซึม มีซึมนิดหน่อย ไม่เยอะนะครับ นี่ นี่ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ไม่รู้ซึมมาจากทางไหนแต่ถ้าซึมจาก บนนู้นก็ไม่เท่าไหร่ เฮ้ยดูดิโอ้ยหน่อไม้เต็มเลย นั่นน่ะ โอ้ยหน่อเห็นไหมใหญ่ๆนั่นเลย เดี๋ยวไปเอาหน่อไม้ดีกว่า เห็ดนี่กินไม่ได้ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ดีกว่าเดี๋ยวฟันเอาหน่อไม้ โอ้โหดูดิ สองหน่อไปเลยเธอเลย